ค่ะ ติ้งนอง ติ้งนอง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทั่วไทยทั่วโลกค่ะช้อปปิ้งผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะทอ3ตะกอหางกระรอกขนาด1คูณ2เมตรจากราคาปกติ 3,000 เพราะฉะนั้นใครที่ได้ซื้อในคลิปนี้ 2,750 บาท รวมส่งนะคะ มี 3 ลายให้เลือก 1 ลายสร้อยดอกหมากนะคะ 2,705 บาท 50 บาท พร้อมส่งนะคะ ยังไม่อาบน้ำยาเย็บเรียมสร้อยดอกหมากเป็นลายโบราณของแถวแถวมหาสารคามใช่ไหมคะ เรียกว่าลายเกล็ดเต่าก็ได้ ซึ่งการถ่ายทำนะคะไกด์แพทไม่สามารถเป็นนางแบบได้เพราะว่าผ้าไหมที่ทอตีเกลียวหางกระรอกควบ2เส้นนี้จะถ่ายทำที่นางแบบเนี่ยจะไม่เห็นลายผ้าไหมก็ต้องถ่ายทำแบบนี้ ให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงามว่าการนำเส้นไหม2เส้นควบกันเนี่ยให้ตีเป็นควบ2เส้นเป็นเขียวควบเหลืองหรือว่าแดงควบเหลืองนี่นะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย คุณสมบัติพิเศษของผ้าทอโบราณลายหางกระรอกนี้นะคะ จะมีความเรียบง่ายค่ะ แต่บนความเรียบง่ายเต็มไปด้วยความปราณีตและก็งดงามโดยการใช้เทคนิคการทอควบเส้นพุ่ง หรือว่าคนไทยเรียกว่าผ้าหางกระรอกจ้า การทอผ้าไหมหางกระรอกคือเป็นการทอพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นจึงราคาแพงกว่า3ตะกอทั่วไปนะคะ ต้องใช้ทักษะความชำนาญแล้วก็สวยงามนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สวยงามมันวาวค่ะ ซึ่งช่างทอต้องมีประสบการณ์นะคะ ในการใช้ทักษะในการทอนะคะ ตีในและโบกนะคะ ซึ่งก็คือผู้ที่ทอผ้าไหมจะต้องมีความชำนาญนะคะ ผ้าไหมที่ทอออกมาจะเป็นสีเหลืองมองเป็นระยับดูคล้ายกับเส้นขนของหางกระรอกนะคะ คนสุรินทร์จึงเรียกว่ากระนิวนะ เพราะฉะนั้นผ้าไหมใน3คลิปไอ้3ผืนในคลิปนี้นะคะ จึงให้คุณผู้ชมเลือกก็คือลายแก้วชิงดวงหรือว่าลายใบไม้สำหรับเบอร์2นี่เบอร์3จะอยู่ที่ความใหญ่เล็กของ ลายใบไม้ เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมเลือกช้อปปิ้งตามใจได้เลยจ้าค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะว่ามองและเห็นริบระยับนะคะ ยิ่งโดนแสงนี่ก็จะสวยงาม เพราะฉะนั้นให้ชมในคลิปนี้นะคะไกด์แพทนำมาทั้งหมด 7 ผืน แต่ในคลิปนี้ตัดต่อมาเพียง 3 ผืนให้คุณผู้ชมเห็น คลิปสั้นๆ แล้วก็จะได้ช้อปปิ้งกันได้นะคะ ถ้าตัดสินใจถ้าจะชอบใน 3 ผืนในคลิปนี้ก็ได้เลย แต่ว่าจะมีต่ออีกหลายคลิป คุณผู้ชมที่กดติดตามกดกระดิ่งจะมีการแจ้งเตือน สามารถเลือกช้อปปิ้งได้ แต่ว่าไม่สามารถลงทีเดียว 7 ผืนได้ เดี๋ยวคลิปจะยาวๆ แล้วก็ไม่สามารถนั่งชม เป็นนางแบบได้ เพราะว่าผ้าไหม ลายหางกระรอกเนี่ยทอตีเกลียวหางกระรอกเนี่ยอยู่ที่นางแบบไม่ได้เลยค่ะ จะมองไม่เห็นอะไรนอกจากแต่หน้าไกด์แพทกลมๆนะคะ จึงให้คุณผู้ชมได้เห็นลวดลายแบบนี้ เพราะฉะนั้น1ถึง2 3เนี่ยนะคะ 1 ก็คือลาย สร้อยดอกหมาก 2 ลายแก้วชิงดวงหรือว่าใบไม้เบอร์ 2 เบอร์ 3 ความใหญ่ของการทอลายใบไม้หรือว่าแก้วชิงดวงนี้จะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมชมกันเพลินๆกดถูกใจนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งเพราะฉะนั้นคนกดติดตามจะได้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นชมกันเลยจ้า จ้า และที่สำคัญไกด์แพทเคยโพสต์ขายผ้าไหมแบบนี้ไปแล้วนะคะ ใครที่ซื้อเป็นแฟนคลับ FC จะรู้ว่าไกด์แพทขาย 3,000 นะคะ แต่ว่าคลิปนี้โปรโมชั่นคือใครที่เห็นคลิปนี้ 3,000 ไม่ขายไกด์แพทโปรจ้ะ 14-17 มิถุนายนนะคะ 2,750 บาทรวมส่งยังไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริม เพื่อให้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่มีโอกาสได้สวมใส่ผ้าไหมในราคาเบาๆการจัดโปรก็แปลว่ามีระยะเวลาที่จำกัดนะคะ ใครเห็นก่อนได้ก่อน เพราะฉะนั้นปกติผ้าไหม 3,000 แต่การจัดโปรก็แปลว่าคนที่เห็นก่อนจะได้ในราคาพิเศษนี้ คนที่กดติดตามกดกระดิ่งนี่แหละค่ะจะได้สิทธิ์ก่อนและใครที่ ถือว่าผ้าไหมรอคุณเป็นเจ้าของก็จะได้เป็นเจ้าของผืนนั้น เพราะฉะนั้นทุกคลิปปัจจุบันไกด์แพทจะกำหนดเวลาเป็นการจัดโปรให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาเที่ยวตลาดนัดไม่ได้ไกด์แพทก็จะโพสต์ลงช่องเทียบเบอร์ 1 เบอร์ 2 แบบนี้ค่ะเทียบเบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 ให้คุณผู้ชมเห็นความแตกต่างนะคะว่าเบอร์ 2 เบอร์ 3 ต่างกันเรื่องความใหญ่ของ ตัวลายผ้า และท้ายสุดค่ะทบทวน 1 2 3 2 3 เห็นชัดๆแล้วคุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจได้ถูกเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ สนใจติดต่อนะคะ 14-17 มิถุนายนภายใน 3 ทุ่มของแต่ละวันใครเห็นก่อนได้ก่อนค่ะ 0812571709 จ้าค่ะ 0812571709 โอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางคุณผู้ชมเลือกได้ค่ะ อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมพอใจแบบไหนค่ะ รีบติดต่อมานะคะ 14-17 มิถุนายนเท่านั้นจ้า ติ้งนองติ้งนองไปแล้วจ้า